ว่าใครเข้าไปหาทางศูนย์ อ้อทราบหมดแล้ว นะคะ เพราะตอนนั้นคุยกันกับศูนย์ก็โอเคปกติดีๆอยู่เลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทางศูนย์ก็ยังแบบเป็น FC คุณอ้อนะ แต่อยู่ดีก็มีคนเข้าไปหาเขาเพื่อจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ออกมาร้องเรียนประณามอ้อก็เลยงงว่าคืออะไร ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะว่าทางพมจ.เขาก็เดี๋ยวทำหนังสือชี้แจงกับอ้อออกมาให้นะคะอันนี้อ้อมองว่าอ้อไม่ได้ไปบุกรุก แล้วเขาบอกว่า พออ้อเห็นกล้องวงจรปิดแล้วท่าทีอ้ออ่อนลง คืออ้อไม่ได้แข็งเลยค่ะตั้งแต่อ้อไปเนี่ยอ้อไม่ได้ไปแข็งก้าวอะไรกับเขาเลยค่ะ ไปดูคลิปจากนักข่าวได้ค่ะ อ้อไม่ได้แข็งก้าวอะไรเลยค่ะอันนี้คุณปรักปรำอ้อนะ อ้อเห็นแล้วที่เขาสัมภาษณ์ว่าพอต้นอ้อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีท่าทีอ่อนลง คือไม่ใช่เลยค่ะตั้งแต่ดิฉันเดินเข้าไปดิฉันก็ไม่ได้มีท่าทีแข็งก้าวอะไรเลยค่ะอ้อให้พม.นำด้วยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมอ้อทำงานตอนนี้อ้อต้องระวังมากๆต่อให้อ้อทำถูก 100% คุณก็หาช่องเล่นงานอ้อทุกอย่าง มันหิวกันขนาดนั้นเลยเหรอคะอ้อถามหน่อยไอ้แสงอ้อถามหน่อย ฮะ อ้อก็งงไงว่าคืออะไรมาบอกว่าอ้อแข็งก้าวอะไรอ่ะมาบอกว่าอ้ออ่อนลงเห็นคลิปไม่อ้อแทบไม่ได้ดูคลิปค่ะอ้อก็นั่งไปอย่างนั้นอ้อไม่ได้ อ้อนั่งดูเขาสัมภาษณ์ นะ ตอนแรกไม่มีใครรู้ค่ะว่าศูนย์ไหนอ่ะ คนทั้งประเทศไม่มีใครรู้เลยคุณออกมาปุ๊บคนรู้เลย มันไม่ได้มันเป็นความผิดอ้อเหรอ มันเป็นความผิดอ้อเหรอคะอ้อถามหน่อย เป็นความผิดอ้อเหรอ ไม่มีใครรู้เลยค่ะ คนอยู่สกลยังไม่รู้เลยว่าศูนย์ที่ไหนค่ะ อ้องงมากแต่คุณออกมาปุ๊บเนี่ยคนรู้เลยค่ะไม่ใช่ความผิดอ้อนะ แล้วคุณว่าอ้อปรักปรำไม่ใช่ค่ะ คือก็งงอ่ะ คือรอผลออกมาก่อนได้ไหม นะน้องจะโดนกระทำจากใครจากอะไรจะเป็นการล่วงละเมิดแบบไหนที่ทำให้อวัยวะเพศน้องมีร่องรอยบาดแผลฉีกขาดมีโลหิตออกขนาดนั้นก็ต้องรอจากแพทย์ว่าถูกกระทำจากใคร เอานะ อ้อทราบมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วกันอ้อสบายใจได้แน่นอน นะคะ อ้อสบายใจแน่นอนเพราะอ้อทราบมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วกันว่า ใครทำน้องแต่รอผลแพทย์ก่อนแค่นั้นเอง ส่วนผอ.จะมีปัญหากับแม่เด็กอ้อไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยค่ะอ้อไม่สนเลยค่ะคุณจะมีปัญหาอะไรกันก่อนอ้อไม่สนเลยอ้อเข้าไปอ้อโฟกัสที่เด็กเท่านั้น นะคะอ้อไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือใครทั้งนั้น อ้อไม่ตกเป็นเครื่องมือใครทั้งนั้น คุณจะไปมีปัญหากันตอนไหนแม่จะไปยืมเงินใครอ้อไม่ทราบ นะคะแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องให้สัมภาษณ์อ้อยังไม่ได้เห็นความห่วงใย ในสิ่งที่น้องถูกกระทำอยู่เลยอะ ซึ่งวันนั้นอ้อถามผอ.ไปว่าผอ.คิดว่าแม่เนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายทางศูนย์ หรือเปล่าผอ.ก็ตอบไม่ได้ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของผอ.ที่จะคิดนะคะแต่อ้อไม่ได้คิดตรงนั้นเลยค่ะ เปิดสัมภาษณ์มาปุ๊บผอ.พูดแต่เรื่อง แม่ไทม์ไลน์แม่มีปัญหากันเรื่องนี้นี้แต่ผอ.ไม่ได้พูดถึงเด็กเลยว่าเขาจะเป็นยังไง ซึ่งนักข่าวก็อ้อก็งงก็อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นอ้อไม่ก้าวก่ายเรื่องของพวกคุณ นะคะแต่ทำไมคุณไม่รอผลออกก่อน คลิปที่คุณครูคลิปที่ศูนย์เอามาก็ไม่ใช่คลิปที่มันเคลื่อนไหวทั้งหมดแต่คลิปที่ตำรวจมี250ชั่วโมง มันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่าอ้อไม่ทราบ ต้องรอผลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาสอบสวนเชิงลึก นะคะและอ้อพูดอย่างหนึ่งว่าน้องเป็นเด็กสัญชาติเยอรมัน น้องเป็นเด็กสัญชาติเยอรมัน นะคะ เห็นว่าตอนนี้สถานทูตเยอรมันทราบอ้อไม่รู้ว่าเรื่องนี้แม่เขาจะดำเนินการยังไง ตอนนั้นเหมือนอ้อทำเคสของเด็กที่เป็นสัญชาติ อเมริกัน นะคะ ตอนนั้นมีตำรวจสอบสวนกลางจากอเมริกันลงมาเลยมาสอบปากคำพวกอ้อ นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้อ้อไม่ทราบเหมือนกันว่าเยอรมันเนี่ยเขาจะ มีการดำเนินการแบบไหนจะเหมือนของ สหรัฐหรือเปล่าถ้าของสหรัฐเนี่ยเขาจะมีตำรวจสอบสวนกลางของเขาลงมาดูแลคดีนี้กับตำรวจไทยแต่อันนี้อ้อไม่ทราบว่าเยอรมันเขาจะลงมาดูแลคดีกับตำรวจไทยหรือเปล่า นะคะเพราะว่าเขามองว่าเรื่องเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบโคตรต้องคุ้มครองอ่ะ ก็ไม่รู้อันนี้อ้อไม่ทราบพ่อแม่เด็กไปดำเนินการ นะคะที่สถานทูตเยอรมันอันนั้นก็ต้องให้เขาไปดำเนินการเอานอกจากว่าเขาไม่รู้ตรงไหนอ้อจะได้ประสานให้แค่นั้นเองอันนั้นเป็นสิทธิ์ของน้องนะเพราะน้องถือสัญชาติเยอรมันค่ะ มาพนักอยู่ที่ไทย แล้วเราอ้อถามว่าอ้อผิดอะไรอ้อยังไม่ได้เคยปักปำเลย คืออย่างนี้ค่ะตัวอ้อเองก็มีพรบคุ้มครองนะเพราะการที่เราเป็นบุคคลที่เข้าไปช่วยเหลือเหตุที่เราเห็นตรงหน้าหรือเขามาร้องเรียนให้เราช่วยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราถูกไล่ฟ้องถูกด่า อ้อว่าอ้อก็เช็คโอเคแล้วนะทุกอย่างอ้อลงตามที่แม่ให้ข้อมูลมานะคะ อ้อลงตามที่ผู้ร้องให้ข้อมูลมา ถ้าคุณจะว่าเราลงผิดคุณก็ไปร้องแม่เลยเพราะแม่ก็ออกข่าวนั่งแถลงคุณไปฟ้องแม่ได้เลยค่ะ แต่คุณเล่น มาจัดการอ้ออย่างเงี้ยอ้อก็งง
ใช่
ใช่
มีหลายทรง มีหลายทรง
แต่ผมมันเป็นผมตรงขึ้นเยอะเลยนะคะ
นะ
แต่ก่อนเป็นแบบยกทรง
ยกทรง
ใช่ เป็นผมตรงตรง
พี่เออยู่ข้างหลังเดี๋ยวรอดูทรงผมพี่เอพี่เอเขาจะเอาสั้น
บอสั้นปานนั้นโดเอาพอดีงาม
เอาเหรอ จะเหมือนกันเกินไปอะนะ
เอา อันนี้ก็สวยเนาะ
สั้นดี สวยนะ
นั่นแหละอ้อก็ชี้แจงประมาณนี้ค่ะ ว่าอ้อไม่ได้ปักปำเขา นะคะอ้อไม่ได้ปักปำเขาไม่ได้ปักปำศูนย์และไม่ได้เคยมีปัญหาส่วนตัวกับผอ.แล้วก็อ้อไม่ได้สนใจว่าทางผอ.กับแม่จะมีปัญหาอะไรกันอ้อโฟกัสที่เด็กมากกว่าว่าเด็กถูกกระทำจากใครหรือทำจากอะไร ดูไว้นะคะถูกกระทำจากใครหรือทำจากอะไร แต่อ้อรู้มาแล้วเบื้องต้นแต่อ้อพูดไม่ได้เอาเป็นว่าอ้อพูดไม่ได้รอผลแพทย์ก่อน แต่อันนี้ผลยังไม่ออกเลยคุณเล่นให้อ้อมาขอโทษแล้วอะ อ้อก็งง แล้วไม่คิดบ้างเหรอถ้ามันมีอะไรมากกว่านั้นล่ะ ถ้ามันมีอะไรมากกว่านั้นล่ะ แล้วการที่คุณออกมาแถลงข่าวแบบนี้ถ้ามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ ไม่คิดว่ากระแสจะตีกลับบ้างเหรอ คือตอนนี้ไม่ว่าอ้อจะทำเคสอะไรอ้อก็โดนจับผิดหมดเลยนะคะ คุณกะจะทำให้คนที่เขามาร้องอ้อเนี่ยไม่เชื่อใจอ้อใช่ไหม ทำลายอ้อทุกอย่างทุกทาง กะจะให้อ้อไม่มีเคสทำไม่ต้องมีคนมามั่นใจอ้อแล้วก็ไม่ต้องเอาเคสมาให้อ้อทำ เหรอคะ ทำไมไม่ไปทำกันเองเลย ไปทำกันเองไม่ต้องมาทำวิธีนี้ใส่กันหรอก คือกะจะทำลายชื่อเสียงแล้วหนึ่ง สองทำลายความน่าเชื่อถือ เพื่อจะไม่ให้มีเคสมาร้องเรียนอ้ออีกไม่ให้อ้อมีบทบาทไม่ให้อ้อมีเคสทำไม่ให้อ้อออกสื่อนี่คือความคิดของพวกคุณใช่ไหม คืออ้อเต็มที่มากนะคะกับการทำงานอ้อบอกเลย แต่การที่พวกคุณมาทำแบบนี้ เพื่ออะไร ทำให้อ้อหมดความน่าเชื่อถือและไม่ให้เคสกล้ามาร้องอ้ออีก อ้อว่าประชาชนคงไม่โง่ค่ะ ประชาชนคงดูออกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ที่อ้อถูกกระทำเนี่ย มันอะไรจากใครบ้าง กลุ่มคนไหนบ้าง ต้องการให้อ้อจมดินใช่ไหม เอาเป็นว่าอ้อรู้แล้วกันค่ะ กับเคสของ น้องชลบุรี ว่าใครทำอะไร ใครเข้าไปหาเขา นะคะ อย่าใช้วิธีนี้เลยค่ะ ต่างคนต่างทำงานดีกว่าไหม ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหม คุณอยากมีเคสทำคุณก็ทำผลงานเองนะคะ ไม่ต้องมาเสียบเคส ไม่ต้องมา discredit อ้อแบบนี้ อ้อคิดว่าถ้าเราจะช่วยคนเนี่ย ที่จริงมันร่วมกันทำงานได้หมดแหละค่ะไม่ว่าจะหน่วยงานไหนกลุ่มไหน นะคะ มันไม่จำเป็นต้องมาทำลายกันโดยใช้วิธีการแบบอะไรแบบนี้มากกว่า